ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้เข้าประเด็นเลยแล้วกันนะครับ หลายคนอยากได้กล้องบางตัวที่มันหายากในเมืองไทยก็เลยอยากจะสั่งจากต่างประเทศ ซึ่งก็มีความกลัวต่างๆนานาว่า เอ๊ะ จะโดนของปลอมหรือเปล่า ของจะส่งมาหรือเปล่า และจะโดนภาษีเท่าไหร่นะครับ วันนี้ปอก็เลยลอง test นะครับ สั่งกล้องจาก eBay มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าปอเคยสั่งเลนส์มาแล้ว แล้วมันโอเคมากนะฮะ ยังไม่เคยสั่งกล้องมาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่สั่งกล้องจาก eBay นะครับ โดยเฉพาะกล้องฟิล์มเนี่ยบางตัวเนี่ยมันหาไม่ได้ มันหายาก มันก็ต้องไปซื้อเอาจากต่างประเทศอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง นี่เลยครับกล้องฟิล์มจาก eBay นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าก็ไม่ได้สั่งอะไรแพงมากนะครับ เพราะว่าก็เสียวเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวนี้จะมา unbox กล้องฟิล์มที่สั่งมาจาก eBay ให้ทุกคนได้ดูนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนสั่งจาก Facebook Group จาก อะไรอย่างเงี้ย ปอยังโดนโกงมาตลอดเลยนะฮะ แต่ว่าอย่าง eBay เนี่ยเขาถ่ายรูปแบบชัดมากแล้วสามารถซูมซูมซูมเข้าไปดูได้ครับว่าของมันโอเคขนาดไหนอะแล้วเขาไม่ค่อยมุบมิบ condition ต่างๆ ที่มันมีไม่ว่าจะเป็นตำหนงตำหนิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกครบถ้วนนะฮะ โดยส่วนตัวบอกเลยนะปอรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นอะดีคือเขาค่อนข้างแบบ honest อะแบบเขาบอกตรงมีอะไรเขาบอกตรงๆอะไรแบบเนี้ยไม่ดีก็ไม่ดีดีก็ดีอะไรแบบเนี้ยครับ บอกว่าการซื้อจาก eBay อย่างเดียวที่รู้สึกว่ามันน่ากลัวคือ ภาษี ตัวนี้ส่งมาจาก โอซาก้านะครับ จริงๆถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปก็อาจจะหิ้วมา แต่ว่าตอนนี้มันโควิดนะครับ มันก็ไปไม่ได้ ก็เลยต้องเป็นการสั่งมาแทนนะครับ แกะเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ด้วยนะครับว่า free return นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรเงี้ยก็ส่งกลับฟรี โอ้โห นี่ บุมาอย่างดี เป็น bubble แล้วก็ห่อมาอย่างดีด้วยนะครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่ากล้องฟิล์มเนี่ยบางทีในไทยมันก็ หายากเนาะบางตัวหรือว่าจะรอให้คนปล่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแต่มันไม่มีคนขายอะไรแบบเนี้ยแต่บางทีเราอยากได้เลย เราก็ สั่งเอานะครับ โอ้ ห่อมาอย่างดีนะครับ หลายชั้นนะครับ near mint นี่ <laughs> near mint ก็คือเหมือนใหม่นะครับ <gasps> ชวิง นี่ก็คือ Canon EOS สำเนียงเฮียมาก นี่ก็คือ Canon EOS 5 เจ้า Canon EOS 5 นะครับ หน้าตามันอาจจะเหมือนกล้องดิจิตอลนะแต่จริงๆ มันคือกล้องฟิล์มนะครับ แถมถ่านมาหรือเปล่านะ เธอแถมถ่านมาให้ฉันหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็ไม่แถมก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่า ไม่ได้แถม ของมาถึงก็ test ของก่อนนะครับ หุยพอใส่ถ่านปุ๊บมันได้ยินเสียงแบบ อันนี้กระจกด้านในก็สวยดีนะครับ คิดว่าน่าจะใช้งานเต็มทุกระบบนะครับ เขาก็จะมี manual อยู่ข้างบน ปุ่ม ให้ปรับ option อ่ะ เดี๋ยวลองเสียบเลนส์ดูนะครับ ปรับ เลนส์เป็นเลนส์ EF นะครับ 50 1.8 STM คือมันเป็นกล้องฟิล์มที่ให้ feeling เหมือนกล้องดิจิตอลนะครับ ได้ของตามที่ต้องการนะครับ เยี่ยม ก็จะไม่ได้รีวิวอะไรกล้องมากมายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันใครที่สนใจ Canon EOS 5 ตัวอันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวให้ดู แต่ว่า ขออธิบายเพิ่มเติมแล้วกันถึงเรื่องของการสั่งซื้อกล้องใน eBay นะครับ จริงๆบอกว่ามันก็ค่อนข้าง safe นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูดีๆ แล้วก็เราแบบ ดูเป็นอ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะได้ของดี ก่อนอื่นเลยเนี่ยพอ search เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าไปก่อนแล้วเราสามารถตั้ง condition ของเราได้ว่าเราจะกำลังหากล้องตัวไหนแล้ว condition ยังไงอยู่ อาจจะเริ่มต้นจากราคาก็ได้นะครับ เช่นเราอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบ lowest price อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะดูว่าราคาถูกที่สุดของกล้องรุ่นนี้ที่มีขายอยู่เนี่ยมันเท่าไหร่ยังไงนะครับ แล้วก็สังเกต condition ให้ดีนะครับ เป็น for part นะครับ as is พวกนี้เป็นของอะไรนะ ก็จะเป็น very good นะครับ แล้วก็เป็น excellent near mint mint นะครับ โอ้โห อันนี้คือใหม่มาก top mint like new brand new นี่ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็ให้ดู seller ก็คือคนขายนะว่าคนขายเนี่ยเป็น top rate seller หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถซูมดูในรูปได้ด้วยนะ แล้วที่สำคัญเราก็ขอเพิ่มเติม ขอรูปเพิ่มเติมจากคนขาย ไม่ว่าจะเป็นรูปของตัวกล้อง หรือว่ารูปตัวอย่างที่กล้องตัวนี้เคยถ่ายก็ยังขอได้ถ้าเกิดว่าเขามีนะครับ แล้วก็ดูคนขายที่เขา respond กับเรา คือเขาตอบโต้กับเราตลอดเวลา แล้วก็ดูความน่าเชื่อถือเข้าไปเช็คเรตติ้งหน่อยนะครับว่าเป็น positive feedback เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ มีการการันตีไหม free return ไหมอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของค่า shipping นะครับ ดูยอดคน follow หน่อยว่ามีคน follow เท่าไหร่นะครับ มีคนให้ดาวเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลงไปดูพวกคอมเมนต์จากรีวิวของคนที่เคยซื้ออะไรแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็น positive feedback ควรมีมากกว่า 99.5% 100% ได้ยิ่งดีนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นก็ไม่ค่อยแนะนำแปลว่าอาจจะเคยมีเคสที่แบบไม่โอเคนะครับสำหรับ tax ของเจ้าตัวนี้นะครับ EOS 5 ที่ปอสั่งมานะครับ ก็รวมๆแล้วเนี่ยปอซื้อของมาในราคาประมาณ 3,100 กว่าบาทนะครับ ก็จะมีค่าประกันด้วย 1% นะครับ จริงๆเนี่ย cost หรือว่าราคาของที่มันขึ้นอยู่ในเว็บจริงๆอ่ะมันแค่ 2,500 เองนะ มีค่าขนส่งอีก 531 บาทนะครับ รวมๆก็ประมาณ 3,115.86 บาท ว้าว นี่อันนี้ภาษีที่เราต้องเสียนะครับ ก็จะมี duty tax amount นะครับ 218 บาท duty handling fee อีก 185 บาท แล้วก็ VAT 7% อีก 12.95 รวมเป็น 416.06 บาท รู้สึกว่าถ้าซื้อของที่ราคาต่ำกว่า 1,500 เราจะไม่ต้องจ่ายภาษีแต่ว่าส่วนใหญ่กล้องมันก็ราคาเกินนั้นอยู่แล้วนะครับ น่าจะเป็นหมื่นเลยนะบางตัวนะครับ เพราะนั้นก็ดูเรื่องภาษีกันดีๆนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจด้วย ไม่ใช่ว่าแบบว่ากะว่าไม่เสียเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าโดนขึ้นมา ก็เจ็บนะ <laughs> จริงๆเราต้องเผื่อว่าที่จะจ่ายค่าภาษีอยู่แล้วแหละ เราก็ดูว่ามันเหมาะสมไหมกับราคาในประเทศขอบอกงี้ครับว่าบางตัวราคาถูกกว่าในเมืองไทย บางตัวราคาแพงกว่าในเมืองไทยนะครับ คือความต้องการหรือความนิยมในแต่ละประเทศมันไม่เท่ากัน มันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ เพราะนั้นจะซื้อตัวไหนยังไงดูดีๆนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งได้ยิ่งดีจะได้ติดตามปอทุกคลิปนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย